คุณพ่อเสด็จบุญกัน เกิดเมื่อวันที่ วันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2489 ที่บ้านหนองมะแซว ตำบลป่าเท้า อำเภอเมืองอำนาจ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเป็นตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของคุณแม่ เขียวบุญกัน คุณพ่อด่างบุญกัน และคุณพ่อมีบุตรธิดาร่วมกัน 6 คนดังนี้ 1. คุณพ่อยอดบุญกันเสียชีวิตแล้ว 2. คุณพ่อเสด็จบุญกันผู้วายชน 3. คุณแม่เพชรบุญกัน 4. คุณแม่คำไผ่ทองทอง 5. คุณพ่อตีบุญกันเสียชีวิตแล้ว 6. คุณแม่ฮอลลีวูดสุวรักษ์เสียชีวิตแล้ว ประวัติการศึกษาของคุณพ่อเสด็จบุญกัน ในสมัยนั้นคุณพ่อได้จบการศึกษาชั้นสูงสุดคือป.4 จากโรงเรียนวัดหนองขาม หลังจากที่คุณพ่อได้จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 แล้ว คุณพ่อเสด็จบุญกันได้ออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวประกอบอาชีพการทำเกษตรกรรมเกษตรกรเรื่อยมา จนได้เติบใหญ่แล้วคุณพ่อได้มาพบรักจะแต่งงาน ชีวิตการครองเรือนของคุณพ่อเสด็จบุญกัน คุณพ่อเสด็จบุญกันได้แต่งงานกับคุณแม่บัวทองชัยโยธาสกุลเดิม คุณพ่อเสด็จบุญกันและคุณแม่บัวทองชัยโยธามีบุตรธิดาร่วมกันเป็นสัญลักษณ์จำนวน4ท่านดังนี้ 1. นายบุญร่วมบุญกัน ประกอบอาชีพที่บ้านโคกยาวหมู่ 15 ตำบลสร้างรถทาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ 2. นางร่มเย็นบุญกัน ประกอบอาชีพที่บ้านนาเพียงหมู่ 10 ตำบลสร้างนกทาอำเภอเมืองอำนาจเจริญ 3. นางจันเพ็ญปักคำทอง เป็นผู้ดูแลคุณพ่อเสด็จบุญกัน และก็เป็นภรรยาของนายเกรียงไกรปักคำทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15 4. นายอุเทน บุญกัน ประกอบอาชีพที่บ้านหนองบัว ตำบลเหล่าพวน จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการทำงาน